สวัสดีปีใหม่ครับนักลงทุนทองคำทุกท่านวันนี้ 13 เมษายนนะครับวันนี้เป็นวันหยุดยาวๆนะครับเป็นช่วง Long Weekend ของทางฝั่งไทยแต่ตลาดทองคำเองก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับทาง GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมาฝากกันทั้งทางช่อง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับวันนี้ผมจะพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำถึงแนวโน้มของราคาทองคำรวมถึงผลวิจัยทองคำล่าสุดที่ออกมาถือว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนจะไปพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์ยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมจะไปพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำไปดูมุมมองของทางดร.พิบูลฤทธิ์กันว่าหลังจากนี้ราคาทองคำจะไปอย่างไรทั้ง gold spot และก็ตัวทองคำไทยด้วยสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืน CPI ก็ลดลงตามคาดนะครับมองเกมเฟดจะยังไงต่อไปดีครับ
ครับใช่ ก็ถ้าเกิดตามคาดจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดไปจากที่เราคิดนะครับ ว่าตัว CPI เนี่ยมันก็ลดลงมาอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
5% แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ตอนนี้เรียกว่ามาเท่ากันแล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามองตีกราฟดูเล่นๆนะครับ พลอตดูเล่นๆว่าอนาคตเนี่ยดอกเบี้ยก็คงจะขึ้นอีกสักนิดหน่อย แล้วก็เพื่อที่จะไป cover ตัว เงินเฟ้อที่น่าจะลดลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คงน่าจะใกล้ถึงจุดที่ดอกเบี้ยน่าจะเริ่มเสถียรแล้วนะครับก็คืออยู่ในระดับสูงไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันดูแย่ไปกว่าที่เราเจอในปัจจุบันนะครับ
อือฮึอือฮึ
งั้นดูแล้วก็คือน่าจะเป็นถ้าเรื่องดอกเบี้ยก็จะเป็นเหมือนกับอุปสรรคของราคาทองนะครับก็ดูเหมือนอุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วเบาบางลงนะครับเบาบางลงนะครับ
<chuckles> ครับ อืม
เพราะงั้นราคาทองคำเองก็คงจะดูแล้วก็คงน่าจะอยู่ในระดับสูงไปได้
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเรื่องผลบวกนะครับกับราคาทองซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข่าวร้ายของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันยังดูเต็มไปหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของ ธนาคารของสหรัฐอเมริกาและเรื่องหนี้นะครับที่เราเห็นกันมาทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นตลอดทั้งเดือน
อืม
แล้วก็แถมยังมีเรื่องของกลิ่นอายของสงครามเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจาก
อืม
ที่ฟินแลนด์เนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของ NATO นะครับ แล้วก็ได้ข่าวมาเมื่อเช้าว่าทางเกาหลีเหนือก็ทดสอบ
อืม
นะครับ missile ก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์เป็นยังไงจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็
อือฮึอือฮึ
ต้องรอ confirm จากข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ก็ทองคำเองพอเจอเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ มีข่าวเรื่องของการอยาก บางข่าวบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก3ครั้งในปีนี้นะครับก็มีแรงกดดัน
อืมอืม
ทำให้ราคาทองเนี่ยมันปรับลดลงมานะครับแต่ว่าคนที่ทำเล่นทองแท่งไทยก็มาเจอเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนตามไปด้วย
ครับ
นะครับ
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่ได้ลงมาให้คนที่ขายไปนะฮะ
อือฮึ
จริงๆก็ต้องบอกว่านักลงทุนไทยคงขายไปหลายๆหลายๆราคาเลยนะครับตั้งแต่ 30,000 ต้นมาจนถึง 31,000 32,000 กว่าก็มีขายมาเรื่อยๆนะครับก็ยังเรียกว่าซื้อเข้ายากจนกระทั่งถ้าเกิดว่าเรามองใน รายงานของศูนย์วิจัยทองคำฉบับล่าสุดนะครับที่มีการประกาศออกไปเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะครับมันมีจุดอยู่2จุดที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมากนะฮะจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการที่นักลงทุนจะซื้อทองคำหรือไม่นะครับตรงนี้เราพบว่านักลงทุนเดือนนี้นะครับเดือนเมษายนเนี่ย
ครับครับ ครับ
ทำการสำรวจเดือนมีนาคมนะฮะ มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อมากขึ้นนะครับโดยน่าตกใจคือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ปกติเนี่ยเท่าที่เราสำรวจมาก็จะประมาณสัก 30 ต้นเปอร์เซ็นต์ในบางเดือนเนี่ยแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับจนมารอบนี้เนี่ยมันเรียกว่าสวนทางกับราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้น
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมานั่งคิดดูครับว่าน่าจะเป็นเพราะว่านักลงทุนอาจจะเริ่มมองข้ามเรื่องของดอกเบี้ยระดับสูงไปเป็นลักษณะของการป้องกันเงินต้นมากกว่า
อ๋อครับอือฮึ
นะครับเพราะว่า ถ้าเราสังเกตดูนะครับดอกเบี้ยสูงนะครับตามปกติแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันอยู่แล้วเพราะเขาไม่
ครับ
มีดอกเบี้ยไม่มีเงินปันผลนะฮะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยระดับสูงเงินจะต้องโฟลว์วิ่งเข้าไปหาที่ที่มีผลตอบแทนมากกว่า
อา ครับ ครับ
นะครับแต่ในรอบนี้แปลกมากนะครับก็คือรายงานศูนย์วิจัยแสดงออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่า
อืม
ทำไมนักลงทุนอยากซื้อนะครับ ทั้งที่ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นมานะครับด้วยความกังวลนะจากดัชนีก็ขึ้นเองด้วยนะครับทั้งรายเดือนทั้งรายไตรมาสนะครับมองว่าเป็นการเป็นความกังวลนะครับเรื่องของหนี้ของธนาคารสหรัฐอเมริกาแล้วก็คงจะไปถึงทางฝั่งยุโรปด้วยแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่กังวลนะครับว่าสถาบันการเงินของไทยจะมีผลกระทบด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยซื้อทองคำนะฮะในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัย
อือฮึ
นะครับอันนี้คือผิดคาดเลยนะครับถ้าเกิดเรามองว่า
อือฮึ
ตัวดอกเบี้ยเป็นอุปสรรคของราคาทองคำรอบนี้กลับกลายเป็นว่า ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย เอาชนะเรื่องของว่าดอกเบี้ยระดับสูงได้
อืม
นะครับเพราะว่าความกังวลตัวนี้เนี่ยก็คือเรียกว่านักลงทุนคงทราบว่าทองคำเนี่ยเป็นที่พักเงินที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย
ครับ <coughs> อืม
นะครับโอกาสขาดทุนถามว่ามีไหมนะครับมีแต่ว่าเขาคงมองข้ามตรงจุดนั้นไปว่าขาดทุนทองอย่างมากก็ 3% 5% 10% นะครับแต่การรักษาเงินต้นทั้ง 100% อันนั้นสำคัญมากกว่า
อืมครับเข้าใจได้
นะครับเพราะว่า
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยการที่เอาเงินเข้าไป ฝากในพันธบัตรเองนะครับหรือว่าสถาบันการเงินเองถ้าเรามีความกังวลนะครับอย่างบางท่านเนี่ยเห็นนะฮะ
อืม
วิกฤตธนาคารสหรัฐเนี่ยนะครับบางท่านนี่ต้องลุ้นว่าจะมีโอกาสไหมที่เรียกว่า
เงินต้นจะได้คุ้มครอง
เงินจะได้คุ้มครองจะได้คืนไหมนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้เป็นจุดที่มีความน่ากังวลมากกว่า นะครับ
อย่างงี้ตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ยระดับ32,000คนยังกล้าซื้อแสดงว่าคนก็มั่นใจว่ามันจะไปมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
แล้วก็ ผมว่าเขาคงไม่ได้มองแล้วนะครับว่าคือถ้าเกิดเรามองดัชนีเนี่ยดัชนีขึ้นไม่เยอะนะครับ
อ๋อ
ขึ้นไม่เยอะคือเรียกว่าผมว่านักลงทุนคงมองว่าเขาคง sideway up ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับอือฮึ
แต่ว่าคนที่กล้าเข้าซื้อในระดับ 32,000 กว่าหรือ New High เนี่ยอาจจะมีอยู่2คนนะครับ2ฝ่าย
อือฮึ
ฝ่ายหนึ่งก็คือลุ้นว่า New High ของไทยแล้วไปต่อ นะครับเพราะ New High ของเราเนี่ยนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่
อือฮึ
32,350
ครับ
นะครับพอขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้กลายเป็น 32,350 เนี่ยกลายเป็นแนวรับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงถือรันไปก่อนนะครับเพราะว่ามองว่าทองแท่งเนี่ยมันถือยาวๆได้เอาไว้พักเงินแล้วก็คงไม่ได้มองว่าถ้าคือเรียกว่าถ้าทองขึ้น
อืมครับ อือฮึ
ในช่วงนี้นะขึ้น
อืม
1,000 2,000 แน่นอนคงมีการ ขายทำกำไร
ครับ อือฮึ
นะครับแต่เขาคงไม่ได้กังวลเรื่องนั้นนะครับผมว่าเรื่องที่เขากังวลที่สุดก็คือการรักษาเงินต้น
อืม
นะครับคือขาดทุนได้นะครับขาดทุนได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเสียเงินต้นไปทั้งหมด 100% นะครับซึ่ง
อือฮึอือฮึ
ผมมองว่าก็นักลงทุนคงมองว่ามีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าเงินสดเนี่ยนะครับอยู่ในสถาบันการเงินที่เราเห็นกันว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับเครดิตสวิสเอง
อืม
Deutsche Bank เองนะครับก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเขาก็คงมีความรู้สึกว่าแทนที่จะรอนะครับว่าไปแห่กันถอนเงินในช่วงนั้นในช่วงที่มีข่าวออกมาก็ทยอยเอาเงินออกมาซื้อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้ก่อนน่าจะตอบโจทย์ตัวรายงานของศูนย์วิจัยทองคำฉบับนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยของรายงานฉบับนี้นะครับก็คือถ้าเรามองในรายไตรมาสนะครับ
อืม
นักลงทุนมองว่าถึงแม้จะขึ้นก็แล้วแต่นะฮะถึงแม้ว่าเขามองว่าดัชนีเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นจริงแต่ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองลดลงเนี่ยนะครับ
อืม
กลับกลายเป็นความคลี่คลายของสถานการณ์ของสถาบันการเงิน
อืม
สหรัฐอเมริกานั่นแปลว่าอะไรแปลว่า นักลงทุนมองว่าใน3เดือนนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่วิกฤตเหล่านี้จะคลี่คลายทำให้อาจจะกดดันราคาทองคำได้
อืมอืม
นะครับอันนั้นแปลว่าเขามองว่าวิกฤตอันนี้ไม่น่าจะ อยู่ยาวนะฮะไม่น่าจะอยู่ยาวอันนี้ก็เป็นสองจุดที่ผมมองเห็นจากรายงานฉบับนี้นะครับ
ยาว ครับตัวผู้ค้าทองรายใหญ่เองคาดการณ์ยังไงครับระยะหลังจากนี้ไป
ระยะหลังจากนี้ไปในช่วง1เดือนนะครับผมว่าผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยก็มองว่ายังคงมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับเป็นลักษณะของการ sideway up นะครับคือขึ้นไปนะครับแต่ว่าแน่นอนว่า
ครับ
จะขึ้นแรงๆก็อาจจะต้องรอแรงผลักดันเรื่องข่าวต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นข้อแนะนำของผู้ค้ารายใหญ่รอบนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการดักซื้อ
อืม ครับ
นะครับเมื่อราคาย่อตัวลงมา
อืม
นะครับแล้วก็ขายทำกำไรถ้าเกิดมีการสวิงแรงขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยรอจังหวะเพื่อเข้าซื้อใหม่
อืม
นะครับเพราะเขายังมองว่า ราคาทองนี่ยังสวิงแรงตามข่าว หลายๆข่าวอยู่
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะอย่างเมื่อคืนเองนะครับ
อือฮึ
หลังจากตัว CPI นะฮะประกาศออกมานะครับสักพักหนึ่งราคาทองคำก็ดีดขึ้นไป
ครับ
2,028 เหรียญ
28 เหรียญครับ
นะครับ แล้วก็สวิงกลับลงมา 2,001 เหรียญ
กลับมา ครับ
นะครับเกือบ 2,000 เหรียญนะก็คือเรียกว่าสวิงในกรอบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักลงทุนที่อยากจะเก็งกำไรทองคำนะครับที่เรียกว่าอาจจะเล่นตัว
ครับ อือฮึ
Gold Online Future ของทาง TFEX อยู่นะครับก็ถ้าเกิดดักจริงๆก็อาจจะได้ทั้งสองขาเลยนะครับเพราะเป็นลักษณะของการ
อือฮึ ครับ
swing trade
อืม
นะครับนะฮะลงก็ long แล้วก็ขึ้นก็ short ปิดนะครับแล้วก็พอถึงแนวต้านก็อาจจะ
อือฮึ
short ลงมาแล้วมาปิด long ใหม่นะครับเมื่อถึงแนวรับอะไรลักษณะนั้นนะครับก็มีโอกาสทำกำไรได้ครับผม
ครับ อืม อือฮึ เมื่อคืนดูสวิงของราคาแล้วเหมือน <tsk> นักลงทุนยังมีอะไรอยู่ในใจนะครับว่าคือจะไปต่อก็ไม่ไปจะลงลึกก็ไม่กล้าลงลึกสุดท้ายแล้วก็กลับมาวิ่งกลางๆแถว2,010กว่าๆอะไรทำนองเนี้ยมองยังไงดีครับประเด็นนี้
ผมว่าเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้น
อ๋อครับ
นะครับพอขึ้นถึงแนวต้านนะครับก็คือทุกครั้งที่มันวิ่งเข้าไปนะครับเพราะว่าall
ก็เทขาย
time high ของ Spot Gold เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,070 เหรียญ
ครับ
นะครับตอนนี้มันก็เรียกว่าคือ ทางฝั่งขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้าง limit แล้ว นะครับเพราะงั้นพอขึ้นไป
อืม
สูงสูงปุ๊บเนี่ยนะครับพอเริ่มมีกำไรในระดับ30 เหรียญ20 กว่าเหรียญอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็เริ่มมีคนมองที่จะ ทำกำไรออกมานะครับไอ้ที่จะว่าจะลงแรงๆนะครับก็ยังมีติดข่าวต่างๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ฮะเรื่องคาบสมุทรเกาหลี
อืม อืม ครับครับ
ฟินแลนด์ยูเครนอะไรต่าง
รัสเซีย อืม
รัสเซียแล้วก็สถานการณ์ธนาคารต่างๆนะครับความไม่ปลอดภัยของเงินสด
อืม
นะครับ
อืม
ก็ทำให้พอลงมาก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาก็เลยกลายเป็นว่าทองคำตอนนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการเน้นนะครับทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ดักซื้อเพื่อความปลอดภัยของเงินต้นนะครับเพราะงั้น
ครับ
โอกาสลงแรงๆก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถลงแรงๆได้นะครับลงไปอย่างสปอตเองก็ลงไปได้แค่ 1,980 เหรียญนะ
ครับครับแล้วก็ดีดขึ้นมาเลย
คร่าวๆนะครับก็คงประมาณนั้นแล้วก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างแรง
ครับ
นะฮะทองคำแท่งไทยนี่แน่นอนเลยก็คือแนวรับตอนนี้ก็คือว่า
อืม
32,350 นะครับที่เรียกว่าเป็นไฮเก่าของเขานะก็คงบวกลบประมาณ100
ครับ อือฮึ
บาทแถวๆนั้นนะครับ
อือฮึ
ครับผม
แล้วก็ไฮใหม่ ที่หลังจากที่ขึ้นมา32,600ได้แล้วมองมันจะไปต่อได้ถึงขนาดไหนครับ
จริงๆถ้ามองจริงๆนะครับเราก็มองไปที่ตัวการจะไปทดสอบ 2,050 เหรียญ 2,075 เหรียญแถวๆนั้นนะครับ
อืมแล้วทอง
เพราะงั้นโอกาสที่จะ ไปได้นะครับบวกกับเงินบาทที่ตอนนี้อยู่ในระดับ 34 บาทต่อ
ครับ
US ดอลลาร์เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะถึง
ครับ
33,000 บาทเนี่ยก็คงจะไม่ได้ยากเย็นมากนักนะครับถ้ายัง
ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลมันก็คือจริงๆหอบเดียวก็ถึงแล้วนะครับถ้าเกิดว่า
<chuckles> ครับ
มีแรงนะมีแรงซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะครับใช่ใช่ใช่แล้วก็บวกตอนนี้ก็คงต้องดูเรื่องของค่าเงินบาทด้วยเพราะค่าเงินบาทเองก็สวิงค่อนข้างแรงนะครับ
ดีดแรงๆ <clears throat> อือฮึ
ก็อยู่ในระดับประมาณสัก34ถึง34บาท60สตางค์เหมือนกันนะครับก็ไม่น้อยนะถ้าเกิดว่า
อือฮึ <clears throat>
ดูผลกระทบกับตัวราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ทำให้เขาก็พอเงินบาทมันอ่อนค่าเนี่ย
ครับ
คนที่อยากซื้อก็เรียกว่าบางคนต้องตัดใจซื้อนะครับต้องตัดใจซื้อทั้งที่อยู่ใน
อืม
32,000 กว่าครับ
อืมตอนนี้32,000นี่ก็ถือว่าต้องซื้อได้แล้วใช่ไหมครับ
ผมว่าคงจะเป็นลักษณะนั้นคงจะมีหลายๆคนนะฮะที่จริงๆบางคนซื้อตั้งแต่
<laughs> ครับ
32,500 600 ก็กล้าซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้อง
โอ้เหรอครับ ผมจำได้เลยนะครั้งที่เราคุยกันเนี่ยยัง32,000 31,500อยู่เลยนะครับ <chuckles>
ฮะ ใช่ใช่ครับใช่ครับผมว่า
ไม่กี่วันเอง
แล้วคือเรียกว่า sentiment ของตลาดของนักลงทุนเปลี่ยนไปด้วยนะครับเปลี่ยนไปคือรู้สึกว่า
อืม
ยังไงทองก็ปลอดภัยนะครับ
อืมอือฮึ
นะเพราะงั้นก็คือซื้อไปเถอะนะขาดทุน100 200ต่อบาทไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าขอให้รักษาเงินต้นเอาไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยรอบเนี้ยมันเป็น
อืม
new high ที่แตกต่าง จากรอบอื่นๆนะครับที่เหมือนกับว่าเราทางนักลงทุนไทยเนี่ยคือขายออกอย่างเดียวเลย
ครับ อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะครับ แต่รอบนี้กลายเป็นว่าเขากล้าซื้อเพราะว่าเขารู้สึกมีความไม่ปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่าจะถือเงินสดครับผม
อืม ช่วงนี้ไม่มีข่าวดีเลยนะครับมีแต่ข่าวร้ายๆหนุนราคาทองคำทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ หนุนราคาทองคำเต็มที่เลยนะครับเพราะงั้นผมว่าเงินก็เลยโฟลว์เข้ามาค่อนข้างชัดเจนโอกาสที่จะลงแรงๆตอนนี้ก็เรียกว่าจำกัดพอสมควรผมว่าก็ยังคงมีโอกาสนะครับที่จะลงแรงๆนะครับถ้าเกิดสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น
ก็ อาๆๆ
นะครับ
กำลังจะถามเลยทองไทย32,000เข้าได้ Gold Spot สัก2,000นี้ยังไหวไหมครับหรือว่าต้องรอให้หลุด2,000ไปถึงจะรอเข้ารับได้ครับ
คือผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดหลุด 2,000 ก็คงจะมีแนวรับสำคัญของเขาเลยนะครับที่ 1,990
อืม อืม
ซึ่งเขาก็ตรงไปทดสอบลงไปสู้กันตรงนั้นนะฮะแล้วสุดท้ายฝ่ายซื้อก็ชนะ
ครับ อือฮึ
นะครับกลับขึ้นมาอีกเพราะงั้นตอนนี้ก็ถ้าหลุดนะถ้าหลุดแนวรับแถวแถว 1,900 เอาสัก80ก่อนแล้วกันนะผมว่าคงลงแรงอาจจะลงเป็น30เหรียญก็จะได้พักฐานอีกรอบหนึ่งซึ่งเราก็ต้องจับตาดูอีกว่าเงินบาทเราจะเป็นยังไง
อืม อา อ๋อครับอือฮึ
นะครับเพราะงั้นโดยรวมแล้วผมว่าณตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายทำกำไรนะครับแล้วก็ถือไปเองด้วยส่วนหนึ่งน่าจะ
ครับ
น่าจะค่อนข้างที่จะให้ผลตอบแทนในระยะยาวได้ดีกว่าครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณดร.พิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้กัน อย่างที่ดร.พิบูลฤทธิ์บอกแล้วครับว่าช่วงนี้ราคาทองคำไทยถือว่ากำลังไปอย่างร้อนแรงเลยนะครับการย่อลงมาลึกอาจจะยังไม่ค่อยเห็นยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าซื้อตรงจุดไหนได้ส่วน Gold Spot เองยังคงสวิงอยู่ในกรอบนะครับยังมีอีกหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องสุดสัปดาห์นี้วันศุกร์ยังมีตัวเลขค้าปลีกอยู่นะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญกันจากนั้นเองก็คงต้องไปรอการประชุม FOMC ในช่วงวันที่2และ3พฤษภาคมนะครับไปดูกันว่าท้ายแล้วเฟดจะเอายังไงเมื่อตัว CPI ก็ได้ขยับลดลงมาอย่างต่อเนื่องยังคงขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าหรือจะขึ้นกี่ครั้งก็ต้องไปติดตามในวันนั้นกันนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกเรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ